เจอกันอีกแล้ว เมื่อก่อนน้องยังเด็กอยู่เลย ตอนนี้น้องโตขึ้นละ ดูน้องน่ารัก ซูมให้ดูนะ น่ารักเช่นเคย น้องน่ารักมาก ดูหน้าน้องสิ น้องหนักรู้จัก ฮัลโหล น้องนะ ไปดูน้องใกล้ๆกันนะคะ น้องน่ารักมาก จับน้องได้ด้วย ดูสิ อุ้ยชาร์จ โอ้ my god ตกใจหมดเลย อันนี้ อี ชัด
No, no, no. No, no.
อืม อืม
<laughs> Ja, Parfüm, Schatz. Parfüm. Cream.
อ๋อ ครีม
Achipo. <laughs> You, same you.
น้องจาม น้องเหม็นน้ำหอม
Achipo. Achipo. <laughs>
ชัด
Achipo.
ยัด โฟโต้อีก
Ja.
ชัด ชัด ไปนะคะไม่กัดใช่ไหม จุ๊บจุ๊บ
Look here.
ฮะ
Zum Gesicht, zu mir.
ฮัลโหล
Und Gutti. Zucker.
อ๋อ
Oh, keine Zucker. Keine Gutti.
อืม น่ารักจัง
Hier, Schatz.
จุ๊บจุ๊บ
Oh, Party.
จุ๊บจุ๊บ
Oh, Party.
จุ๊บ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 
Oh, Party.
โอ้ยดูขนขนพองมากเลย ตัวนั้นน่ารักมาก โอ้ซูมให้ดูหน้าน้อง See hi Schatz
Alpaka, denke ich.
อาลาพัก
Alpaka, ja.
ไทยแลนด์อะไรแกะ
Gut, gute, gute das, gut.
อือหือ
Für Jacke,
อ๋อ
Pullover.
ยะยะ
Teuer.
อือหือ
Hm.
โอ้ยดูขาน้องเล็กมากเลย อืมแหมอ้อนผู้ชายด้วย
Hm. Hm.
อือหือ
Ehrlich sein. Hm, ehrlich.
อะไรเนี่ย อะไรเนี่ยคำไหมล่ะ ไปละ ไปละ ไปละ
Ah, no Kamera. <laughs>
Handy ชัดสิ ไปแล้วอ่ะ
ไปเลย
ฮัลโหล คอมสรุก คอมสรุก ไม่เล่นละ ไปละ
Scooty mitbringen, Zucker, oh.
กูดโอ้
Ja. <laughs>
อ่า เดี๋ยวค่อยเอาน้ำตาลมาให้กิน บ๊ายบาย บายบาย บายบาย ไปแล้วนะ ไม่เล่นแล้วใช่ไหม ตอนนั้นยังเด็กอยู่พอมาคราวนี้โตละ Go let's go ชัดลูกโอ้นะหยุดมองอีก Go Komm komm
Ah, denkst du, oh, Scooty, oh, keine Scooty.
Komm komm ตัวนี้น่ารักมากเลย Komm
Hm, hat sogar Guti.
กุติน้ำตาล ชูกะจุ่มดูหน้าน้องชัดๆสิงาวงาวน่ารัก น่ารัก ดูฟัน ฟันชาลีฟาเถอะต้นโน
Ich denke Frau.
Frau
Ich denke Mann, Mann, Frau, Frau.
ตัวนี้ ตัวนี้ก็น่ารัก
Leckerle, ich denke Mann.
เออ อันนี้
Frauen, ich denke, ich denke Frau.
Frau
Ja? Aber das noch.
กินหญ้าเหมือนควายเลย
Da, ja.
ไม่รอละ ไป เดินต่อ มืดละ นกบินเต็มเลย
Mhm.
โอ้โห หนาวมาก
Winter, Schatz, Winter.
มือเย็นเฉียบ
Und keine Schnee.
ถนนเปียก
Hallo.
Oh. Just look, same Thailand.
Mhm.
Links und rechts.
Rechts. Und dann zurück.
Okay. Zurückfahren. Mit Oma?
Mhm. Oma Shopping und zurück.
Okay.
Zimmer.
Mu.
Ruhig hier, nichts Bangkok. <laughs> Ja.
Ja, ja.
Keine Leute.
Gut. Ich, ich mag keine Leute, Schatz. Ich mag, äh, ich, ich nicht mag viele Leute. ไม่ชอบคนเยอะ
Hier kannst du spielen.
ๆอือฮึ
<laughs> Für Kinder.
Ja, ja.
ไอศครีม คาเฟ่ไอศครีม มีร้านไอศครีมด้วย นี่ก็เป็นสนามเด็กเล่น โอ้ อยากเข้าไปเล่นจัง Du hol dir Schatz.
Nein. Warum bitte?
No.
Nur spazieren, ist nichts joggen.
Kaufen Ice Cream.
No.
Warum miteinander?
Som Sommer die Wirtschaft. Wenn die mal aufhört, keine Ahnung. Hier Mäh Vermieter, Schatz. Diese.
Was?
Mäh von Vermieter.
อ๋อ
Meine.
ไม่นะ
Meine Vermieter, Mäh.
โอเค ฟังออกมั่งไม่ออกบ้างกันเลยเด้อ
Diese same name, Meier.
อือหือ
Vermieter.
โอ้
Da kann ich.
โอ้โห ตอนนี้หน้าแข็งมากเลย มือเย็นมากเลย
Hier früher Zug, früher.
ดูมือเย็นมาก ไม่ได้ใส่ถุงมือ
Früher Zug hier, Zug.
อ่ะฮะ รถไฟ ซุก
Früher.
อ๋อ ทางรถไฟ
Jetzt keine mehr.
เขาก็อยู่กันมีความสุขนะ อากาศเย็นแบบเนี้ย เย็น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  คอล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 ไปดูทางรถไฟกันฮาบอซุกชัดเนาะนิส
Nicht mehr.
อ๋อ
Früher.
เฟรือโอเค ทางรถไฟเก่า
Hier Bahnhof. Alles alt, alt, alt. Alte Bahnhof.
อือหือตุ้งตุ้งอือหือ ถ้าไม่ได้ใส่เสื้อกันหนาวมานี่ ช็อกตายแน่ หนาวตายแน่ ชัสตู โฟโต้มี โอ้ย หนาว Komm zurück ครับ
Bis vorne noch, noch zurück. Ich werde das anschauen. Ja.
นก
Rebhuhn. Name Deutsch.
รี
Rebhuhn.
รีพูล
Rebhuhn.
อ๋อรีพูลชัดภาษา
Wildes Huhn.
โอ้ย หนาว หนาวจังเลย หนาวมาก ซักหนาวมาก เย็นเย็น
หนาวมาก
หนาวมาก Wasser.
Mm, klein.
ฮะ
Klein.
โอ้ เย็นจริงๆ ได้พักมือบ้างอยู่เขาดู
Finger.
โอเค มา
Finger kalt.
อือ
Oh, hier auch Werkstatt.
หืม
Auch Werkstatt, Auto.
Kaufen Auto?
Na, Werkstatt. Richten.
อ๋อ
Reparatur.
อ๋อ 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 ไม่รู้
Alte Zug.
น่าจะเป็น อู่ซ่อมรถ ใช่เฟนทีทัวร์ เป็นอู่ซ่อมรถ ใช่ใช่อู่ซ่อมรถเลย โอ้ เขาไม่ได้ปลูกข้าว คอมสลุกชัด โอเค กลับกันดีกว่านะคะ หนาวมาก เย็นมากแล้ว แค่นี้นะ บ๊ายบาย